เอสหังตังภควาพุทธะจักของยาอุปัตวาจักติอิมัง โดยเอาซื้อพุทธวาจักติ
ลองหมดเลยครับเด้อหมดหลายหลาย
บ่แล้วบ่ย่านน้องโมดย่านแต่มันหงอย
วิสหังตังภควาจักติพานพุทธวาจักติน้องพิมพ์
ผู้น้อยๆโงยตามลงอย่างที่ก็จะเบิ่ง
ซื้อน้องพิมพ์เด้อเนาะครับ
จ้า
เอสหังตังภควาจักติยืมซื้อพานน้อง
เข้าไปใกล้ๆ
เอาไปใกล้เลย
พิมพ์มาพุทธ
ก็ได้จ้ะ
ครับ
วาจักติให้ลูกมนุษย์ได้รับรู้ก็ขออาราธนาบารมีทั้งปวงจงเสด็จลงมาพุทธวาจักติได้โปรดมนุษย์พุทธวาจักติให้หลุดพ้นจากอุปัทวายรเตเสจักติแห่งความยากลำบากด้วย
ไปใกล้ๆก็ได้
นั่น
เถิด
พลาดพลาด
อุปทายรเตเสอตังปุมังกตวาจักติแห่งบารมีบุญ
ค่ะ
เอสหังตังภควาจักติมนุษย์เราได้พุทธวาจักติ
นี่ก็เพิ่นเลย มันในเวลาเพิ่นออกมาแล้วน่ะพี่
ที่มีจิตบริสุทธิ์ที่มีใจบริสุทธิ์พุทธวาจักติที่ใฝ่จรชะอิติในพุทธศาสนาแล้วขอให้มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นจงพ้นจากกองทุกข์ปุกตวาจักติให้เป็นผู้มีโชค
อยากรู้อีหยังพี่ก็ถามเพิ่นเลย จ้ะ ไม่ ให้เพิ่นเกิดพิธีอะไร แต่
ให้เป็นผู้มีทรัพย์
พี่อยากถามหยังพี่ก็ถาม
เอสหังตังภควาจักติทรัพย์ใดที่บังเกิดกับมนุษย์พุทธวาจักเตเสเอกตังปุมังกตวาจักติขอให้มนุษย์เหล่านั้นอุปัฏฐวาจรเตเสจักติอิมังคตวาปิยังสหังตังภควาเมตตาพุทธวาจักติด้วยบารมีเอสหังตังภควาขององค์ปู่ของย่าด้วยเถิด โอ้ นี่จะให้เรียกน้องพิมพ์บ่
สัมผัสได้เลยแม่นบ่ค่ะ
พิมพ์เด้อ
เด็กอยู่นำน้องพิมพ์
น้องพิมพ์มีถือเด็กได้เที่ยวนี่ คนที่มาหาน้องพิมพ์หลายใช่ไหม
สาธ
สาธุ
เด้อ
ค่ะ
เป็นยังไงน้อง ช่วง 4-5 มื้อมานี่มีคนมาเยี่ยมมายามน้องหลายบ่
บ่ค่อยหลายเนาะ โดนๆมาเที่ยเนาะ
เที่ยวหน้านี่แล้วย่านน้องพิมพ์ได้ปิดประตูหัวไว้อยู่คนมากวนหลาย เนาะ
เพิ่นบอกว่า
อ่ะนางพี่เขาว่านะ
นั่งพี่นั่ง นั่ง
ซื้อหน่อยขายไหม
เอาดีๆเด้อ
ไม่กินหรือว่าแม่กินเดี๋ยวก่อนเนาะ
พ่อแม่
ไปกินตอนแรกเนาะ
เป็นองค์ผู้เฒ่า
แม่นครับ
องค์ผู้เฒ่าองค์นั้นเพิ่นบอกชื่อบ่ว่าเพิ่นชื่อหยัง
บ่ได้บอกครับมีแต่บอกว่าผมเป็นลูกไส้หลา
ว่าใน ของเพิ่นน่ะเพิ่นนำคุ้มครองเด้อ
ครับ
เพิ่นนำปกป้อง
เพิ่นบอกว่าผมนี่เป็นลูกไส้หลาเพิ่น
ก็ เพิ่นส่งให้ นางน้อยนี่มาเป็นสื่อ เพราะเด็กน้อยนี่ยังบ่ทันได้มีกิเลสอีหยัง
ครับ
การที่เพิ่นสิสัมผัสเพิ่นสิลงมาสื่อเด็กน้อยมันสิเร็ว
ครับ
เร็วกว่าผู้ใหญ่
ครับ
งวดนี้เลขอยู่น้ำนองได้บ่ค่ะ
เนี่ย
เพิ่นสัมผัสได้เนาะ
มีสองตัวแล้วเด้ออยู่นำเพิ่น
โอ้ตัวใดเนาะบาดนี้
<laughs> สิเมื่อน้องก็เจียวให้แล้ว
เลขอยู่นำเพิ่นมีสองตัวละ เดี๋ยววันนี้ให้อีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวมื้อสุดท้าย พอรอมือไกลออก ถือแท้เฮาเนาะพิมพ์เฮาว่า
ถือเด้อน้องพิมพ์
จ้า
เดี๋ยวหมู่สิมาหา
บัดนี้
พิมพ์
หลายเด้อบัดนี้
ได้บักหลายกว่าเก่าเลย
ได้มี FC มาหลายๆลูก
อธิษฐาน เดี๋ยวมาเที่ยวหน้า เรียกเขาเที่ยวนี่หาดวงแก้วไม่เพิ่นดวงหนึ่ง
ครับ
เป็นนี่ซื้อทั้งดวงแก้วแสงสว่าง
อันนี้ผมกับว่าท่านไม่เคยเล่าสู่คุณพ่อฟังเนาะ อันนี้ความเป็นมานี่คืออันนี้คือเป็นยามเว้นนะครับเนาะ แต่ก่อนแต่กี้นี่ผมก็เห็นแค่เป็นลูกแก้ว เป็นลูกแก้วครับอ๋อมันสายหัว เมื่อนั้นลุกขึ้นมาเฮ็ดธุระส่วนตัว ก็เด็กเตือนไปแล้วประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่ละทีนึงบ่เกินนี้ พ้นอยู่ต้นมะขามนี่หายฟุบไปกับตาผมเลย พอหายฟุบไปแล้ว แล้วมือต่อมาผมมาฝันเป็นยามมื้อเว้นเป็นผู้เฒ่าหุ่นบักใหญ่เสื้อบ่ใส่ครับย่างไปหาผมอยู่เถียงนาหน่อย ว่า อย่าให้เขาเด้ออันนี้คือหลานปู่ ปู่เคยให้ขึ้นมาซอยสู ดูตน เพิ่นว่าจังซี่นะครับในความฝันนะ แล้วต่อมาครับที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นอันหลายสิ่งหลายอย่างนี่คือเป็น ปู่ชีปะขาวเพิ่นบอกเพิ่นนี่ครับ ที่ว่าขึ้นมาจากนั้นครับ
กินกับรสต้มไข่บ่
ครับผม
เพราะว่า อยู่นี่เพิ่นก็เป็นปู่เฒ่าคือกัน
ครับ
เพิ่นก็บอกเมื่อกี้เพิ่นเอิ้นว่าปู่เฒ่า
ครับ
แม่น ในจิต ของเราถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานได้ดีๆ ทุกอย่างมันสิกลับมาเปลี่ยนเป็นแนวดีเบิด
ครับครับ
ให้เราตั้งใจเอา
ครับครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่สื่อมาทางเราเดี๋ยวเพิ่นสื่อมาพี่แต่ว่าเพิ่นนิมิตให้พ่อแม่เห็นเพราะผู้ใหญ่เรานี่รู้ภาษาแล้ว
ครับ
เราสิสามารถรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้ แต่ว่าบัดนี้เด็กน้อย เพิ่นสิสื่อมาทางพี่ก่อน ฮอดมื้อใกล้ๆมื้อปั๊บเพิ่นสิลงมาโปรดเดี๋ยวเพิ่นสิสื่อให้เด็กน้อยรับรู้เอง
อื
เพิ่นสิพาเฮ็ดทำอิหยังให้เราแสดง
ม
อิหยังให้เห็นให้เราสังเกตอาการของเด็ก
แม่นจ้ะคือผู้เฒ่า
แม่นก็ แต่แม่นแปลกๆครับฮอดวันพระนี่แนวบ่เป็นก็เป็น
ให้สังเกตอาการของเด็กเด้อ เด็ก
พาหนูเฮ็ดฮอดขันน้ำมนต์แหม
เด็กน้อยนี่พอเวลาเพิ่นลงมาสื่ออิหยังเนี่ยให้เราสังเกตว่าเพิ่นสิเฮ็ดอาการแบบใด
ครับ
ห่าลางเที่ยคันเพิ่นสิบอกเลขเราสิเพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเองดอก
จ้ะแม่นจ้ะ
เพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นขีดเฮ็ดหยังของเพิ่นเองคือนั่นคือเพิ่นสิแสดงออกมาแต่ว่าผู้ใหญ่สิบ่ค่อยสนใจ
ครับ
ดูจ้ะนี่ คันแม่นหนูนี่ซื้อแม่นหนูนั่นแล้วจ้ะ มีแต่บอกเขาเจ้าซื่อผ่านไปนำทางนำหยังพวกนี้จั่งซี้ก็บ่มีเงินมีหยังก็ขายผักขายผ่านไปก็บอกย่างลางเที่ยเพิ่นก็บอก
แต่เดี๋ยวนี้
จ้ะ
อยู่นำเพิ่นแล้วเดะแต่เพิ่นบ่ปาก
ขอถาม ก็บอกตรงๆเลยจ้ะบ่กลับจักเที่ยบอกเลขเพิ่นก็ถูกแล้วจ้ะย่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่บอกซื่อๆเดะแต่อยู่นำเพิ่นล่ะ
มันให้มาสองเลย
โอเค
เลข
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้แล้วเมื่อวานเมื่อวานนี้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น มีอยู่สองตัวเพิ่นเขียนให้อยู่เดี๋ยวนี้
แม่นเพิ่นเขียนให้ เพิ่นก็เขียนเพิ่นจับเขียนให้เอง
อืม
คันเพิ่นบ่เขียนนี่จั่งใดก็บ่เขียน
เป็น ภาษาของเพิ่น
ค่ะ
ที่เห็นที่พ่อเห็นเพิ่นเอิ้นเป็นแก้วเสด็จ แก้วเสด็จเพิ่นเอิ้นว่า เป็นแก้วดูดซับของปู่
อืมแก้วทรัพย์อืม
เป็นดวงแก้ว แก้วดูดซับ
แล้วบอกว่าอะไรว่าเพิ่มว่าพี่
ดัง เมื่อเฮา เพิ่นแสดงมาให้เห็นว่าซั่นปั๊บถ้ามีโอกาสเฮาก็ได้จากดวงแก้วมาจากดวงมาไว้ให้
เพิ่นมาแล้วมีเป็นปฏิกิริยาบ่
คันผู้ใดเอานี่เว้าตามความเชื่อของผมนะครับคันผู้ใดมาหนึ่งมันมาหลายรูปแบบนะครับ
บูชา
จ้ะ
ผู้หวังดีหวังร้าย
แม่น
หวังผลประโยชน์หวัง คือ จั่งใดล่ะ
หนึ่ง เฮา
มันหลายแนวทางเนาะคนเราเนาะแต่ว่า
ระวังอย่างเดียว
คันคนที่มาดีครับ
อย่าให้เพิ่นมาทรง
ผมสิสัมผัสได้เลยคือ ผมสิลุกยากยากคันคนที่ว่ามือถือสากปากถือศีลนี่
พยายามอย่างเดียวอย่าให้เขาเจ้ามาทรงคันเขาเจ้าทรงแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่
คือ ปฏิกิริยาผมสิบ่ตอบสนองครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ
คันเขาเจ้ามาทรงแล้วปุ๊บมันจะเป็นเรื่องที่
คือจะบ่สนใจ
ไม่บ่ได้ครับ
อันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็เชื่อไผเชื่อมันเนาะครับ
คือ องค์ปู่นี่เพิ่
แต่ว่ามันก็ศรัทธาในตรงนี้
นมักอยู่สงบ
อื
พอเพิ่นมักอยู่สงบแล้วปั๊บช่วงนี้มันยังสงบอยู่
ม
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นมาปั๊บ ปู่เพิ่นก็สิเมื่อย
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เพิ่นนำมาอยู่นี่เพิ่นนำมาหาผู้นี้คือให้ผู้นี้แก่ผู้นี้
ค่ะ
ในอดีตชาติ
ค่ะ
ที่อสงไขยกัปก็ไม่รู้ เพราะลูกลำบากพ่อต้องมาตามดู
ค่ะ
บ่ตามดูก็ได้ เพราะยังเป็นห่วง ในอดีตชาติยังเป็นห่วงอยู่
ค่ะ
ถึงจะเกิดมาเป็นมนุษย์มาให้สร้างบารมีแต่ในสังขารของลูกที่ส่งมาเกิด เราบุญเฮามาแบบนั้นด้วยวิบากกรรมของเรามาแบบนั้น
ค่ะ
เฮาถึงได้มีความลำบากเมื่อเพิ่นเห็นลูกเพิ่นลำบากเพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นสบาย เพิ่นก็ติดตาม เมื่อติดตามมาปั๊บเพิ่นบ่สามารถสื่อเราได้โดยตรงเพิ่นต้องมาผ่านทางลูก
เอานั่งลงนั่งลง
เพราะกิเลสของเฮามันหลายแล้ว เกิดความโลภความเป็นหยังมาหลายแล้ว
ผ่านทางเด็กน้อยบริสุทธิ์เนาะ
เอา อยากได้หยัง
ครับ
ครับเนาะ
ถ้าเด็กบริสุทธิ์ปั๊บเพิ่นสิผ่านง่าย
<coughs> ครับ
มีแต่เก่าเลยเด้อ
ทุกวันพระ 15 แต่วัน
อร่อยเยอะ
18บ่เท่าใดวัน8ค่ำบ่เท่าใดเดะแต่วัน15ค่ำเพิ่นสิแฮง
แซ่บบ่
ครับ
เพิ่นจะลงมาแฮง พอเพิ่นลงมาแฮงแล้วปุ๊บ จิตละเอียดของเพิ่นน่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นก็วนอยู่นี่แม้แต่เรานั่งคุยกันอยู่นี่เพิ่นก็ยังวนอยู่นี่
ครับ
แต่เราบ่สามารถสื่อด้วยตาเนื้อของเพิ่นได้
ครับ
แต่คนที่จะเห็นคือตรงนั้นแต่เขาบ่บอก
ครับ
เพิ่นสิปิดเพิ่นบ่ให้เว้า
คือจั่งเพิ่นน่ะนั่งอยู่เพิ่นก็ว่ามันเห็นเนาะ
แม่นไอ้ที่พ่อเว้ามาถึงเลยครับเพอยามมันผ่านนี่ห่าลางเที่ยนั่งอยู่คนเดียวคุยเล่นตาบักขายของแหน่
แต่ว่าคือผู้เฒ่า
เล่น
ไอ้พ่
ส่ำนั้น
อกับแม่นี่นั่งเดียวอยู่เดียวเบิ่งหน้ากันเอ้า เว้ากับไผ
เว้าผู้เดียว
ก็ได้หัวเราะกัน
ตามจริง อะ ผมอะก็เคยเบิ่งน้องครั้งหนึ่ง ผมก็เบิ่งแบบบ่ได้เบิ่งแบบจริงใจ
ครับ
แบบบ่ได้เบิ่งแบบตั้งใจจดใจจ่อเบิ่งเนาะคือมื้อนั้นเปิดไปเห็นน้องกำลังสิรำน้องเพิ่นรำเอง
ครับ
แล้วก็แม่บ้านก็เลยเว้าสู่ฟัง เอ้า คันเป็นจั่งซั้นก็ มีโอกาส ผมก็เลยตั้งปรารถนาเมื่อคืนนี้เข้าไหว้พระ ว่าจะมาหาน้อง เพิ่นก็บอกว่าให้มา
ครับ
ผมก็ได้พากันเดินทางมามื้อนี้
ครับ
มามื้อนี้ก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าคนหลายก็จะบ่เข้ามาจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามัน ในโลกเขาแบบมันเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ
ค่ะ
บ่ฮู้ว่ามนุษย์ แต่ละโซนนี่จะมาแบบใดแต่ละส่วนจะมาแบบใด หนึ่งผู้ปรารถนาดีผู้ปรารถนาบ่ดีมันก็หลายอย่าง
แม่นแม่น
ดังนั้นเราก็เบิ่งเอา
ครับ
เบิ่งเอาสิ่งใดที่มัน คิดว่ามันจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราแล้วก็แก่ผู้ทั้งชมทั้ง FC ทั้งอิหยังเขาคือกัน
ครับ
ทั้งผู้ติดตามที่ทั้งบ้าน มามื้อนี้เขาก็มาเห็นสภาพ ของน้องอยู่แบบนี้ พ่อแม่อยู่แบบนี้ ก็ฝากไปถึงเนาะผู้อยู่ทางบ้าน ถ้าผู้ใด อยากมาเยี่ยมมายามน้องก็ เชิญได้
เชิญได้
ช่วงนี้
เชิญได้เนาะครับเนาะ
บางท่านเพิ่นก็ถามเขามาอยู่เด้ว่าอันลำบากอีหลีบ่เพิ่นว่า
จักหน่อย
อยากให้มาเบิ่งเอา
ครับ
<laughs> เฮาก็เห็นตามซ้ำนี่เนาะ
ฝนตกบ่ได้แย่กันอยู่
จักหน่อยถ้าคนรู้จักน้องหลายๆนี่เข้าหาน้องลำบากเด้
ต้นไม้มันสิถอนเถียงนา
ครับ
ครับ
มื้อนี้คุณ
อีก
ฟ้าลงก็ได้นอนตุ้มกันกับผัวกับเมียคุณยุ่มเอาลูก
ตุ้มกัน แต่ว่า
ฝนลงก็ได้
แอดมินมาอยู่นำมื้อนึงแล้วหัวอีหลีเปียกหมด <laughs> แอดมินก็เปียกคือกัน
เดี๋ยวจักหน่อยก็
มื้อนั้นกลับค่ำเนี่ยฝนตกค่ำ
เดี๋ยวจักหน่อยก็หุ่งดอก
ค่ะ
ยังเงียบๆอยู่ช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ยัง
ปานใด
ถ้ามันปฏิบัติกัน
อยู่นี่เพิ่นบ่ได้อยู่ประจำเด้ นะ ปู่บ่ได้อยู่นี่ประจำ คือปู่มานี่ปู่นำมาซื่อ
นำนาขี้หน่อย
ๆแม่นเพิ่นนำมา
ลูกเบิ่ง
แต่ว่า ของเพิ่นน่ะ เพิ่นมาอยู่แป๊บเดียว แต่ว่าของเขาโดน ในโลกมนุษย์เขาโดนของเพิ่นนี่ มาอยู่มื้อนึงจังซี่ซ้ำเฮาอยู่เป็น100 ปี
ค่ะ
อืม
เวลาของเพิ่น เพิ่นยาวกว่าเฮาของเฮาเวลามันจ่อ เพิ่นมาแป๊บเดียวเพิ่นนำหาเฮาแป๊บเดียว หนีเพิ่นเฮาหนีจากเพิ่นมา2-3มื้อจังซี่เฮาอายุ800 ปี
อืม
อืม
เวลาของเพิ่นมันเร็ว ไอ้เวลาของเขามันเร็วของเพิ่นมันหน่อย มันจ่อ น้องพิมพ์มื้อใดฝันดีๆ ส่งน้องพิมพ์ส่งข่าวหน่อยเด้อ
จ้า
จ้า
นะ
ที่ได้ขนมให้มา
ฝัน
ฮู้จักว่าล่ะสิส่งข่าวจังใดนะ
ฝันดีแล้วบ่เนาะว่าแม่นฝันแล้วบ่น้องพิมพ์น่ะ
ไว้มาหาตายแล้ว
นี่ล่ะฝันไปลูกฝันดีไป
คือว่ามานั่งนำกัน
เออมานั่งนำกัน
เชิญเชิญทางในเลยนะครับ
งานเหนือมาน้ำกัน
มามามา
นะครับมาถาม
ให้เพิ่น ให้เพิ่นเห็นหน้า FC
ให้ผู้อยู่นี่ถามเขา สัมผัสกันได้บ่สัมผัสกับเพิ่นได้บ่เพิ่นมานี่
เอาทางนี้ผมก็ว่ารู้อยู่ดอก
ผู้อยู่น่ะสัมผัสเพิ่นได้บ่สิอยากถามอีหยังกว่าผู้อยู่ก็ถามเอา
คนชิงลูก
แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นเขียนเลขให้ 04น่ะซัด กับ13ซัดแห้ง
จ้า
ที่เพิ่นเขียนให้นะ
จ้ายังไม่กิน
คือเพิ่นจะบ่เขียนพร่ำเพรื่อเลยเพิ่นจะเขียนอารมณ์ดีถึงจะเขียน
เมื่อกี้แบ่งขนมให้หมา
แล้วก็เขียนเลขบ่เป็น
แต่ว่าก็
ยังว่าเอ้า
เด้
แปลกอยู่ครับคันผู้ใด
ให้หมาเก้าเจ้าของ
อยากเขียน
สอน
หก
เขียนเลขบ่เป็นเพิ่นว่า
ดีๆนี่เพิ่นกินหยัง
ให้หมาดิเก้าเจ้าของเอาหกคนนะ
หนังไว้เลย
บ่เว้าดอก
บ่เว้าเลยครับบ่เว้านำเลย
<laughs> มานี่เอาเก้าเจ้าของเอาหก
หมูหยองเอาเก้า
แม่น
เออเอา
คิมเอาหก
นี่นะเพิ่นสองตัว
โอ้เพิ่นบอกคุณแม่บ่
อยู่น้ำเพิ่นจักโตครับ
เพิ่นบอกกับหมาเมื่อกี้นี่
สองตัวแล้วนี่เด็กกินน้ำเพิ่นสองตัว
เรียกอยู่น้ำเพิ่นเรียกอยู่น้ำหนองฟิล์มเนาะ
เพิ่นที่เว้าอยู่สองตัวเท่านั้น
บอกเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าฮอดมือ
ให้ผู้ใดก็เก้า
ไกลมาแล้วเพิ่นสิบอกเพิ่นสิเว้าของเพิ่นเอง
ครับ
โอ้ให้หมูหยองเก้า
เพิ่นสิบอกของเพิ่นเอง
อีดาเอาหยัง อีดาเอาหนู <laughs> ให้หมูหยองเอาเก้า
ต้นขามต้นนี้ก็อายุหลาย
หมูหยองคือได้เก้า
สิบปีแล้วนะ ตั้งแต่
นานแล้วว่าเท่าใดก็หมู
800 ปี
ประมาณ 200กว่าปีครับ
เกียบเกียบเกียบสอง
200กว่าปีป่ะ งามาป่ะ
เอองานแล้วว่าเกียบสองจ้ะ
ก็เพิ่นเป็นแกนซ้อน อีกรอบหนึงของเพิ่นน่ะนะ
จ้ะ
มันมีรอบในแล้วเพิ่นมีรอบนอกของเกิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
อืม อืมคือเบิ่ง
ปีแล้ว
อายุเพิ่นหลายปี
ก็สิว่านางไก่พอแล้วเป็นบ้า คนลุกอยู่ เราบ่ธรรมดา
ผมว่าสิถามมันจะเห็นเขามาแล้วสัมผัสได้แต่เพิ่นเราย่างเขามาแล้วเราบ่แม่น
ของบ่ดีใกล้เราบ่ได้
คือจั่งซี้นะ คือเฮามาจั่งซี้นะ แนวเบิ่งเลาเนี่ยมันพอสิสัมผัสกันได้อยู่นะ แต่ว่าสิท้วง
ตามภาษีภาษาของอัน
คันสิท้วงก็ย้านเลาเขิน
คน นักเลงหัวใหม่มาใกล้เท่านี่กินมันขางลิ้นอยู่
ปกติ ปกติก็บ่ค่อยมีดอกอยู่บ้านธรรมดา
ค่ะ ธรรมดา
สวดมนต์ปกติปฏิบัติธรรมดาเนี่ยนะครับ
แม่น ก็ไหว้พระสวดมนต์ธรรมดาคือไปบ้านเราทั่วไปล่ะ
นะครับ
มนุษย์ ทุกรูปทุกคน ถ้าเขามีใจทั้งนี้เพิ่นสิเกิดบารมีของเพิ่น ทุกคน
ครับ
เพราะว่าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเด้
ครับ
เกิดมาด้วยเนื้อนามบุญของเขาจิตเราบริสุทธิ์เหมือนกับ นี่แหละ ลูกน้อยหลานน้อยเขานี่แหละ ตอนนี้ของเพิ่นเพิ่นก็อยู่ตามภาษาของเพิ่นจิตของเพิ่นก็อยู่ตามภาษาเพิ่นแต่เวลาปู่สิมาถามเพิ่นเพิ่นก็สิมาถามเพิ่นเอง
อืม
เวลามาปั๊บก็สิเห็นเขานั่งอยู่นี่เพิ่นสิเห็นผู้เดียว
ครับ
อืม
เพิ่นจะเห็นของเพิ่นผู้เดียวเมื่อเพิ่นเห็นผู้เดียวเพิ่นก็คุยของเพิ่นเว้าของเพิ่นเพิ่นก็ถามของเพิ่นอยู่ผู้เดียว
ครับ
ให้เราสังเกตเบิ่งเอา
แม่นจ้ะ
แต่ว่าคันสอบเพิ่นปั๊บเพิ่นสิหยุดเด้
แม่นครับแม่นครับอันนี้ 100% เลยครับ
จะเห็นหยังมันจะทวงจะเห็นงูเพิ่นก็ว่าเห็นงู
พอสอบเพิ่นปั๊บเพิ่นสิหยุดเป็นหยังยังหยุดเพราะปู่หลบ เพิ่นหลบบ่ให้สอก
จ้ะ
เพราะเพิ่นนี่บ่มีหมู่เว้าเพิ่นก็บ่เว้าแล้ว กลับมาหาเฮาก็ปกติแล้ว
อืม
เหมือนกับเพิ่นจะอยู่ในสองภพภูมิของเพิ่น พอหันหน้าไปหาเพิ่นหาปู่เพิ่นสิเว้าแบบนึง พอมาหาพ่อหาแม่ก็สิเว้าอีกแบบนึง
ครับ
ให้สังเกต มื้อใดเพิ่นสิเว้าของเพิ่นเพิ่นสิมีปกติของเพิ่นดอก เลาะวันมื้อศีล15ลองแต่งขันให้เพิ่นเด้อ
หาบ่จ้ะ
แต่งขันใหญ่ให้เพิ่นเลย แต่งขันใหญ่คือขัน85
ขายน้ำเสร็จแล้ว
เด้อ เจ้าจำไว้มานี่สิเว้าสู่ฟัง
ขายน้ำเต็ม
บัดนี้เอาบุญซอยกันเฮาอะ
ครับ
มื้อใกล้ศีล15ให้เจ้าแต่งขันดอกไม้ให้เพิ่น แต่งขัน85หรือ13คู่ เป็นขันใหญ่เลยขันบูชา บูชาขัน85นี่ปึ๊บจากเบื้องบนเบื้องล่างทั้ง16ชั้นเพิ่นสิลงมาเบิด เพราะให้น้องเป็นจิตสัมผัสของเพิ่น เพราะเขาเคยใส่เทียน สีขาวใส่เทียนสีเหลือง ก็ใส่ตามปกติ
ครับ
ให้แต่งขันใหญ่ คือขันใหญ่ส่วนมากเพิ่นสิเอิ้นว่าขัน85 85คือขัน13แล้วให้เพิ่นบูชายกให้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเอง พอเพิ่นได้รับขันแล้วปั๊บเพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเองเลยเฮาสิบ่ได้ไปบอกเพิ่นดอกเพิ่นสิเว้าของเพิ่นเพิ่นสิคุยของเพิ่นเอง เดี๋ยวปู่ก็สิรับเพราะว่าตอนนี้ส่วนมากเขาสิแต่งแต่ขันห้าบ่ ปกติเขาแต่งขันห้า ให้เฮ็ดขันใหญ่ให้เพิ่น
น้ำขวด
ว่า
ขายน้ำเต็มเลย
ภาษาโลกมนุษย์เฮานี่เอิ้นว่าจะเป็นปู่ของปู่เพิ่น
อืม
ปู่ของปู่คือพ่อของพ่อไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับครับ
ก็สิว่าแต่ที่ลางเที่ยหนูสิมักเว้าเป็นคือจังผู้ชายบ่จ้ะ
เป็นปู่ของปู่พ่อของพ่ออีกเทื่อนึงอะนะ
เอ้ยแต่คือแทง
เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ค่ะที่ครับผมครับผม
แต่ฟังเถอะเพิ่นสมาดคอได้แหมเพิ่นสิสมาดคอได้แหม
แม่ที่บ่นี้เนาะ
โอ้แม่นครับ
มาดคอจ้ะมาดคอ
เพิ่นสิสมาดคอเพิ่นดอก
ถ้าก่อนน่ะพาหนูเฮ็ดขันน้ำมนต์มาดคอจ้ะ
เพิ่นสิเฮ็ด
เอ้ยโอ้ย
ของเพิ่นน่ะแน่อย่าเหลียวเบิ่งกันเนี่ยล่ะท่านเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ว่ายามมาเพิ่นสิ
ขาย
เออ
มาดจ้ะ
เพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเอง ปกติคันอาการจังซั่นพอสองเที่ยนั่นล่ะเพิ่นอยู่ล่ะเพิ่นมาหาล่ะเพิ่นคุยนำล่ะ
เห็นบ่ที่ว่าพระอุทขันน้ำมนต์แล้วที่ว่า
อ่า
วังศีลนั่นแหละจ้ะก่อนศีลเอกบอกว่าเอาสิให้เลขว่าซั่นเอามือมา
เอามือประคบกันแล้ว
ประคบกันอย่าวางมือเด้อ
จับเทียน
เลขแล้ว
เฮ็ดน้ำมนต์เองโอ้ยเนาะ
มาดข้อคือบ่มาดข้อจนนั่นเลยจ้ะบ่นอนเลยจ้ะวันพระนั่นนั่งหยด ถ้าหยดเทียนลงใส่ขันน้ำมนต์
ป้าเฮ็ดขันน้ำมนต์เอาหัวขวัญอยู่
เพิ่นเอิ้น
เอ้า พอเพิ่นจนยาก
ที่เอามือสัมผัสกันน่ะ ในภพภูมิของสองชั้นของเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นเอิ้นว่าขอบารมี
อืม
ขอบารมี
เพิ่นนี่จังซี่ค่ะหนูก็กลางๆ
บารมีเพิ่นสิเกิดมา
ก็แม่สิล่ะเพิ่นบอกอย่าวางมือเด้อเพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นมันก็เก่งของเพิ่นน่ะแหม
ศีล 15 ติครับ
แม่น เอาศีลใหญ่
ศีลสิมานี่ศีลหยัง ศีลแปด
ศีล 15 ค้างขึ้น แต่ง
แปด ขันห้า
ศีลแปด
แต่งใส่ขันเดียว
ตอนนี้ศีลว่าหันศีลแปด เอ้ย
ศีลนี้ว่าแม่นศีล
ศีลสิมา ศีลแปด
แต่ศีลใหญ่นะ ถ้าเฮาแต่งให้เพิ่นปั๊บ เพิ่นสิเว้าขึ้นกับเฮาหลายกว่าเก่า และสิ่งใดที่เฮาบ่เคยได้ยินจั่งซี้ เพิ่นก็สิหลุดมาหา เพิ่นก็สิบอก ต่อไปเพิ่นสิบอกหลายกว่านี้ ให้เพิ่นลงมาคักๆ
บัดนี้ก็พ่อจะถามบ่ว่าเวลาสิแต่งขันขึ้นไหว้ปู่นี่แต่งขันหยังขึ้น
แต่งปกติเฮาน่ะ แต่ว่าก็แต่งให้เพิ่น ให้เพิ่นเฮ็ด เพราะจิตของเพิ่นบริสุทธิ์
ให้น้องฟิล์มเฮ็ดบ่ครับ
แม่น
<coughs> ให้น้องฟิล์มเป็นผู้แต่ง
ธรรมดา
ให้เฮาแต่งให้ แต่ว่าน้องฟิล์มเป็นผู้ยก
พ่อนี่เป็น เฮานี่เป็นผู้อันนี้อยู่แล้ว
ครับ
เฮาปกติเฮาอุปัฏฐากอยู่แล้ว
ครับ
เพิ่นเอิ้นว่า คันแม่นในโลกมนุษย์เฮานี่ก็คือเฮาเป็นผู้อุปัฏฐากเพิ่น
ครับ
ครับ ครับ
แต่ทุกอย่างสิผ่านเพิ่น เพิ่นเฮ็ดปรากฏให้เฮาเห็นนี่คือให้อยากให้เฮาเฮ็ด แต่ให้ผู้พุ้นพาทำ
ครับ
ให้ผู้พาทำทุกอย่าง มันสิค่อยสว่างขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เพิ่นก็สิค่อยเปิดปัญญาให้เฮามาเรื่อยๆ อันใดถูก อันใดผิด ให้เฮาขอเพิ่นเรื่อย เวลาเฮาแต่ง อันใดเฮ็ดบ่ถูก เฮาก็บอกเพิ่น ถามเพิ่น
ครับ ครับ
ให้เพิ่นเปิดปัญญาให้เฮา
ครับ ครับ
เพิ่นสิค่อยแก้ปัญญาให้เฮา ให้
ขายน้ำสองขวดครับ
อันนี้ถูก อันนี้บ่ถูก
ขายน้ำสองขวด ซื้อไหมครับ 20 บาท
อยู่นี่เพิ่นนี่ให้เห็นอีกหลายอย่างอยู่เด้อ
แม่
แต่ว่าคันผู้ใด
ขายน้ำขวดหนึ่งครับ
บ่ซ่างปาก
จักบาทละคะนี่
อยู่นี่บ่ได้
10 บาท
อยู่บ่ได้ครับ
เอาตัวอะไร
ขายแพงแท้
สิ่งที่บ่เคยเห็น
ไม่ขายแพงครับ
เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง
ตังค์ 5 บาทถือได้ไหม
ก็ความเป็นมาก็สิได้มาสร้างศาลพ่อปู่แม่ย่าเฮาครับ ที่แรกก็เห็นด้วยเครื่องจิปาถะคือของไหว้ของไหว้มาถวายปู่ย่าเบิ่งว่าเพิ่นขาดตกบกพร่องบ่ เพิ่นที่เฮาแต่งมาไหว้เพิ่น เพิ่นอยากได้สิ่งใด ถ้าเพิ่นมาบอกลูกบอกหลานว่าต้องการนั่นต้องการนี่จังซี้ พอได้ให้คนมาสักการะกราบไหว้ ความคิดของผมนะ
ตอนนี้เจ้าอายุกี่ปีแล้ว
34
34 ปี
น้ำของคนนี้
เจ้าเห็นสังเกตมาตั้งแต่จักปีละ 2 ปีที่หลัง
นี่แหละครับ มาเห็นนี่
มาเริ่มเห็นนี่แล้ว
แม่ แค่นี้
ทุกสิ่งทุกอย่าง ในตัวเจ้านี่ มันมีแววอยู่เด้
ยายถามกันเลย
แต่สายตาของเจ้ายังสายตาเก่าอยู่
คือจังใดครับสายตาเก่า
สายตาเก่าคือสายตาในภาพ
มาแต่ไกลบ่ทันได้ถาม
ในภพอดีต ภพเก่าแต่ยังแฝง
มาเร็วๆจะกินหยังอีก
แต่ยังมีมนต์ในตาอยู่
เร็ว
ตาท่านไม่เหมือนใคร
มาบอก
ตาเจ้ามีแวว แต่สิ่งละเอียดนี่มักซ่อน สิ่งที่มนุษย์บ่เห็น แต่เจ้ามักสัมผัสได้ ในตัวเจ้า มนุษย์ทั่วไปบ่ค่อยเห็น
แม่น
เจ้าจะมีแววของเจ้าแบบนี้
แม่น
เจ้าสิมีเส้นภาษามนุษย์เอิ้นว่าเส้น แต่ว่าภาษา โบราณเพิ่นว่า บุญอดีต
แต่ว่า
บุญอดีต
ที่บอกก็เว้าถูกอยู่แต่ว่าไอ้คำว่ามีเส้นนี่ ไอ้ผมบ่แน่ใจแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมเองว่า คันสิ่งใดที่ลี้ลับ หรือสิ่งใดที่ว่าศรัทธาจริง สิ่งใดที่บ่ดีนี่โดยที่ว่าปฏิกิริยาร่างกายของผมนี่สิแยกออกทันทีเลย คือสิ่งใดที่บ่ดีนี่คือ มันสิมีแนวตอบสนองอยู่ผมตึกเลยคือ
มนุษย์
ครับคือผมคือมันบ๊ายบายเลย
มนุษย์เพิ่นเอิ้นว่าคันภาษามนุษย์น่ะจะเอิ้นว่าเป็นเส้นถ้าพวกร่างทรงก็จะเอิ้นเส้นแต่ในภาษาของเพิ่นในแพทย์เพิ่นเอิ้นว่า เป็นบุญ
ขวดจักบาทคะ
แต่ว่าคันใดที่ว่าเพิ่นเป็นจิตใจมีศีลมีธรรม แล้วเขามานั่งกับเพิ่น ร่างกายผมสิวูบแม่นครับเป็น
เซ็นได้ก่อนได้ไหม
คือวูบวับ
เซ็นได้ก่อนนะ
วูบวับคืออย่างที่มีผู้เฒ่ามาวี่ให้รับรู้อยู่ตลอด
อบอุ่น เป็นบ่อยู่ตอนนี้เป็นบ่
เป็น คือเป็นก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันนะคือยังเคยรู้จักกันมาก่อนความรู้สึก
เหมือนจิตสัมผัส คือคล้ายๆว่าเขานี่เคยเกิดร่วมกันมาแต่อดีต
แม่นแม่นประมาณนั้นครับ คือการลักษณะการคุยนี่คือยังสนิทชิดเชื้อหรือเป็นครอบครัวเดียวกัน
คือคนเคยคุยกันมาข้ามภพข้ามชาติมาแล้ว
แม่นความรู้สึกเป็นแบบนั้น
ขอน้ำค่ะขอน้ำค่ะ ขอน้ำค่ะขอน้ำค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ น้องพิมพ์
จ้าเนี่ย
จ๋าแล้ว
น้องพิมพ์สิเว้าอีหยังสู่ฟังบ่เนี่ยเร็วๆ เร็วๆมาหาแต่หนองคายพุ่นนี่
ไปขายแต่น้ำนี่นี่
นี่แหละบอกน้ำปูดู
ไปแล้วปูได้แล้ว
เร็ว
หันหน้าปูแล้ว
อันนาไปก้อนคุณได้กินพิซซ่าได้พี่น่ะ
อ่าหน้ามา
อีป้า
บอกน้ำปูก่อนเร็ว
เอาอีกว่า เร็วๆหันหน้ามาพี่เร็ว
หันหน้าหาปูดูลูก
ถามก่อนเร็ว
ปูถามก่อนเร็ว
ๆจ้าเนี่ยยังโยนให้ดีลูกปูถามก่อนเถอะ
ค่ะมื้อนี้ ปูบอกว่าจังไดเนี่ย หืม เมื่อคืนนี้ปูบอกว่าจังไดเนี่ย
ไม่รู้
เอ้า โอ้คือบอกว่าไม่รู้เนาะบัดนี้เนาะ
เอากินอย่างเดียวตอนนี้
ปูเพิ่นบอกเลขบ่ลูกบอกบ่
บอกบ่ เอาคือว่าบ่รู้
ขันห้าขันแปดร่วมกัน
ขันห้าขันแปดร่วมกันที่เป็น13คู่
เป็นขันใหญ่ขันเดียว
เป็นขันใหญ่
ศีลสิมานี่ว่าแม่นเป็นศีลฮู้นะครับพี่ อ้าวแล่นเล่นใกล้ปู่นะ อ้าว อยากใกล้อะ
เป็นหยัง เพิ่นบ่ถือสาดอก
จับไว้เผื่อน้อง
เพิ่นอยากเล่นนำ
แม่เอาน้ำแม่เอาจักขวด
เออ ในปู่ก็มาหา
บอกว่า
จักขวดหนึ่ง แล้วพี่ขายให้ขวดละจักบาทล่ะ
ฝนตกบ่ครับทางนี้
ตกที่หมู่บ้าน
โอ้
เก็บกันเลย
ตกแฮงโพดเดียว
อบอุ่นแล้วอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับ
ที่นี่เพิ่นอบอุ่น
ครับ ยามแลงก็พากันสวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็จั่งพากันเมือจั่งซี้นะครับ มันอยู่กันง่วงๆ มันงามสามสี่คนจั่งซี้ ยามมื้อแลงสวดมนต์แล้วก็พากันเมือจั่งซี้นะ ผมมาก่อนหน้าพี่คราวหนึ่งนี่แหละครับ
เอ้า ก็จังว่าขี่รถใจดักกัน
ว่าแม่นอยู่ พูดถึงว่าเรา
โอ้ มาอยู่นี่
น้อง
เอาให้หมดค่ะ
แต่ตั้งแต่เริ่มต้นครับ คือ
แม่เป็นคนขายนะจ๊ะแบบนี้
เพิ่นมาเห็นความดีครับเนาะ เพิ่นเห็นด้วยความเมตตาสงสาร
เท่าไหร่
แล้วก็อาจจะเป็นบุญบารมีของน้องพิมพ์ หรือว่าปู่ย่าอยู่นี่ผลักมาใส่
เดี๋ยวมันก็สิเอิ้นคนบุญมาหาหลายๆ
อยากให้คนมาสลักสัก
มาซอยกัน
กราบไหว้สักการะเพิ่นนะ
โอ้ ขายแค่ง่ายๆ
เพิ่นก็สิหาบ้านให้น้องพิมพ์ใหม่จ้ะ
ซอยกัน ก็มี 5 บาท 10 บาท ผู้สายบุญแน่ เอฟซีเอ่ย
ซื้อขวดเท่าไหร่นะ
ซอยกัน เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ
ได้เฮ็ดอยู่แล้วครับ
ครับ ตั้งใจ
เปลี่ยนที่ตรงนี้เป็นที่จั่งใดก่อนเนี่ย ที่เฮาหรือที่
ของเพิ่นครับ ของเพิ่น คือบ่แม่นที่ของผม อิหยังจั่งใด
เฮาเป็นคนอยู่บ้านนี้เลยแม่นบ่
ผมบ่แม่นคนบ้านนี้หรอกครับ
บ้านอยู่สะแบง
มา ผู้เฒ่าเพิ่นมาเช่านาเพิ่นเฮ็ด บัดนี้ผมเลยมาขอปลูกกระต๊อบอยู่ครับ
มาเช่านาเพิ่นเฮ็ดข้าว มาเช่าอันข้าว ไอ้นี่แม่จ้ะ นาเฮ็ดข้าวเพิ่น
อยู่ในบ้านมันก็บ่แม่นที่ของเจ้าของแม่นครับ มันบ่ถืกโฉลก มันเป็นที่คุณไสย เว้าซะหม่องแล้วซะ
มาอยู่ก็เลยพอดีนี่ หนูก็เลยฝันแปลกๆ ฝัน เพราะว่าเพิ่นนอนยามเว็นก็ฝันแปลกๆ ว่าเพิ่นให้ว่าคนน้อย
พาลูกเมียอยู่แบบลำบาก
ก็ฝันเห็นปู่กับย่าขึ้นมา
อยู่นี่ก็บ่แม่นของเจ้าของ
บ่
สรุปแล้วเรา
สรุปแล้วคือบ่
มันยังบ่ทันได้
บ่ทันได้มีเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่
แม่น พาลูกพาเมียอยู่ซี่
เอาอีกบ่น่ะ
อ้าว
มัก ชอบ ชอบ
เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยน
จ้า สวย
สวยมากๆ เลย
อากาศสวยๆ กัน ไปสวยๆ กัน ไปสวย
โอ้ย เพิ่นมักสีนี่นะ
ปูคือหัว
สีหยังนี่ลูก สีหยังนี่ แม่บ่รู้จัก พี่บอกแม่
คู่กันพอดีกับองค์หอยอยู่คอหั่น
ฮะ
สีขาว จักอยู่เว้ย
สีขาว
สีหยังนี่
สีม่วง
ไม่ใช่
ยัง
สีอะไร
อะไรนี่
น้องกันฟ้องมาคุณเป็นลูกก้องแก้ง
ไปเอาของมากันเพิ่นนี่ดูของแกงเพิ่นของเพิ่นเด้
เบิ่งใส่กัน
ไอ้นี่อีกองค์นึงเนี่ย
น่ะ ปูเบิ่งบ่
เอาไปปูเบิ่งเนี่ยเราเอา
ครับมื้อนี้มีญาติธรรมมาหาน้องฟิล์ม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำด้วยครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์แหล่พารวย มื้อนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ว้าย คันบ่ฟ้อน